คุณสองคนรวมไปถึงคุณผู้ชมหน้าจอด้วยสารภาพมาซะดีๆว่าที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีเพราะว่าอะไร
โอปป้า
โอปป้าค่ะ
ตอบเป็นเสียงเดียวกันเพราะว่าโอปป้าเขาหล่อแต่บอกเลยว่างานนี้โอปป้าหล่อจริงค่ะแต่เป็นโอปป้าเก๊คุณผู้ชมนะคะเ
ค่ะ อ้าว
ว้าย
ป็นคนไทยนี่แหละแต่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาบอกเลยว่ายกหน้าใหม่เป็นหนุ่มเกาหลีแล้วบอกเลยว่าโอปป้าคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะโดนเรื่องยาเสพติดหนักแน่ๆ
หยุดหยุดตำรวจตำรวจยกมือ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นยกมือขึ้นลงมอบเปิดไฟลงไปลงมอบนั่งลงไปนั่งไป
แต่ยังมีเบส ชื่ออะไร ชื่อเก่ง จอเจมิน
เดี๋ยวเอาดันดัน
ใส่กุญแจมือก่อนพี่ เบส
ยืดขายืดขา
อุ้ยโอปป้าอยู่ไทยกี่ปีเนี่ยพูดไทยชัดเชีย ก็เขาไม่ใช่คนเกาหลีอะคุณผู้ชมนี่คือเป็นนาทีที่ตำรวจป้องกันปราบและปราบปรามยาเสพติดนะคะร่วมกับสืบสวนนครบาลค่ะจู่โจมเข้าจับกุมตัวนายจีมินช็องนะคะเกาหลีเก๊ค่ะซึ่งแท้จริงแล้วเป็นคนไทยค่ะชื่อเดิมเขาชื่อว่านายสหรัฐสว่างแจ้งอายุ25ปีแล้วอย่างที่บอกไปเขาลงทุนทำศัลยกรรมเปลี่ยนแปลงใบหน้า Face Off นี่2557หน้าแบบนี้ปัจจุบันแหมหน้าเรียวเพรียวกระชับขึ้นเยอะเลยนะก็นี่แหละค่ะเพื่ออะไรอำพรางการติดตามจากเจ้าหน้าที่บุกไปจับกุมตัวที่ห้องพักคอนโดชื่อดังแถวบางนากรุงเทพเนี่ยคุณผู้ชมแล้วไปเจอกับอะไรตำรวจยึดของกลางโทรศัพท์2เครื่องใช้ในการติดต่อสั่งนำเข้ายาเสพติดจากต่างประเทศแล้วก็ยึดทรัพย์สินอีกจำนวน22รายการนะคะนายจีมินช็องนี่นะคะหรือว่านายสหรัฐค่ะนะโอป้าจีมินเนี่ยเขามีหมายจับศาลอาญาเพราะว่าเป็นนักค้ายาเสพติดตัวใหญ่เลยนะจีมินซองนะคะสั่งยาผ่าน
โอ้โฮ
dark web ค่ะโอนจ่ายด้วยบิตคอยน์นะต้นตอการแพร่ระบาดของแบบเขาบอกว่าเป็นยาเสียสาว
อืม
ยาอียาเลิฟอะไรพวกนี้นะคะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลหลบหนีแบบไร้ร่องรอยมาเป็นเวลาเกือบ3เดือนแล้วสายสืบแหมสายสืบก็เก่งเหมือนกันสมัครผ่าน
ค่ะ
Facebook ไปเลยนะคะไปเป็นคนส่งยาของโอปป้าเก๊เข้าไปเป็นสาย
อ๋อ สมัครแบบนี้ไงถึงตามตัวได้ถึงรู้
ถูกต้องนะก็เลยรวบรวมหลักฐานรวบตัวโอปป้าจีมินได้สำเร็จค่ะพอนำตัวไปสอบสวนโอปป้าเก๊คนนี้สารภาพตลอดข้อกล่าวหาบอกว่าพื้นเพแล้วจริงๆเนี่ยไม่ใช่เกาหลีเกาใจที่ไหนหรอกเป็นคนบางกอกน้อยนี่แหละแล้วก็บอกว่าอ้างว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหน้าเพราะว่าอะไรอยากจะเป็นโอปป้าจริงๆที่เกาหลีใต้นะคะส่วนที่ว่าโอปป้าเก๊เป็นนักค้ายาคนสำคัญเลยเพราะอะไรเขามี connection นำเข้ายาเสพติดจากทั่วโลกนะล่าสุดเห็นบอกสั่งยาอีมามากถึง30กิโลกรัมกำลังจะเข้าดินแดนไทยและแต่เขาถูกจับซะก่อนค่ะหลังจากการสอบสวนนายจีมินนี่นะคะโอปป้าเก๊เนี่ยถูกส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนหล่อแล้วกันคุณผู้ชมนะ
อืม